กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะสำบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้บ่าวจุนก็อยู่ที่อ่าท่าเรือท่าช้างเนาะพี่น้องซึ่งมื้อนี้บ่าวจุนจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านพาพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนเนาะล่องเรือจากท่าเรือท่าช้างไปยังอ่าท่าเรือไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวบ่าวจุนจะพาแต่ว่าเรือน่าจะหมดเที่ยวแล้วนี่เนาะพี่น้องถ้าว่าเรือเบิดเที่ยวก็คือสิบ่ได้ล่องเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะเพิ่นน่าจะปิดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบางจุนมาหกโมงครึ่งแล้วเรียบร้อยบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยท่าเรือสิได้เดินไปแล้วบัดนี้นี่นี่เนาะพี่น้องยังบ่ปิดอยู่โชคดีไปเป็นจะเอาเป็นรอบสุดท้ายเป็นเรือสองชั้นเนาะพี่น้องเรือสามสิบบาทแต่ว่าเพิ่นปิดหรือยังลุ้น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 เอาลุ้นเอาโชคดีอยู่พี่น้องได้นั่งเรือสองชั้นเนาะราคาสามสิบบาทแต่ว่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นบ่ได้จำหน่ายตั๋วแล้วเนาะเพิ่นให้ไปจ่ายตั๋วอยู่บนเรือเลยเนาะพี่น้องไปจ่ายขึ้นเรือค่อยจ่ายสามสิบบาทรอบสุดท้ายพอดีเนาะแต่เพิ่นให้มารออยู่ตรงนี้เนาะเป็นเรือสามสิบบาทเดี๋ยวมารอขึ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้บ่าวจุนสิพาล่องพู้นแหละยาวเลยเนาะไปไอคอนเนาะพี่น้องเป็นเรือสีฟ้าเนาะเพิ่นบอกว่ารอบสุดท้ายแล้วมีมีแค่รอบสุดท้ายแล้วไปใกล้จะมาแล้วแหละพี่น้องท่าเรือท่าช้างนี่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เรือก็กำลังวิ่งเข้ามาท่าเรือท่าช้างเนาะอันนี้จะวิ่งไปสาทรเนาะพี่น้องเป็นเรือธงสีฟ้าสีส้มเอ้ยธงสีฟ้าสามสิบบาทนะนี่เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาคอยให้บริการให้ลูกเรือขึ้นข้างบนเนาะเพิ่นสิให้ขึ้นข้างบนอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยคนเต็มเลยนี่ชมวิวแบบโจจันไปเลยสามสิบบาท
เดินสามคน
ยังไงก็ขอขึ้นข้างบน ไปขึ้นข้างบน ข้างบนเต็ม
ขึ้นมาข้างบนแล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเรือ อ่า ธงฟ้าเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นชั้นสอง ขึ้นมาก็สังเกตเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแน่นเลยพี่น้องเอ้ย แทบจนบ่มีบ่อนนั่งเลยเนาะ พากันยืนชมวิวทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ อ่า ชมความสวยงามของกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้อง อืม นี่ก็จะเป็นเรือสีส้มเนาะ ธงส้ม นี่วิ่งไปนู่นนะพี่น้อง ปากเกร็ดนู่น ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศกำลังดีพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะ กะบ่าวจุนกะลืมบอก เอฟ ซี ว่าเที่ยวสุดท้ายเนาะพี่น้อง นั่งจากท่าเรือท่าช้างนี่ไปสาทรนี่คือ อ่า สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะ จะเป็นเที่ยวสุดท้ายเลย ที่วิ่งมุ่งหน้าไปยังไอคอนสยาม โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนักท่องเที่ยวมีทั้งพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็มีทั้ง อ่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะพี่น้อง ขึ้นมาชั้นสองเต็มหมดเลย มารวมตัวกันอยู่ชั้นสองจนหมดทุกคน ข้างล่าง ชั้นหนึ่งข้างล่างพี่น้องเอ๋ยบ่มีฮอดคนเนาะ <laughs> นี่ อันนี้ก็จะเป็นเรือกำลังวิ่งไปยังฝั่งธนบุรีเนาะพี่น้อง กะตรงวัดอรุณเนาะ จะมีท่าเรือวัดอรุณให้บริการ อันนี้คือเรือ สามสิบบาทเนาะพี่น้องที่บ่าวจุนนั่งเนาะ ก็คือค่าตั๋ว สามสิบบาทตลอดสายเลย ป๊าดพี่น้องเอ้ย วัดอรุณงดงามมาก อ่า ถืกช่วงวิวกำลังดีเนาะพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังลง กำลังตกดินเนาะ นี่ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็พากันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปกันใหญ่เลย โอ้โห สวยงามมากพี่น้อง มนต์เสน่ห์ของเมืองไทยเนาะ วัฒนธรรมที่งดงาม ที่ต่างชาติเห็นก็ต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายกันทุกคนเลย นี่ โอ้โห พระอาทิตย์กำลังลงดินพี่น้อง ท่าเรือต่อไปก็จะเป็นท่าเรือราชนีเนาะ มุ่งหน้าไปยังท่าเรือราชนี สำหรับท่าเรือราชนีเนาะพี่น้องก็จะมีจุดเชื่อมต่อกันกับ รถไฟฟ้าใต้ดินเนาะก็คือสถานีสนามไชเนาะ ทางออกหมายเลขห้า เป็นจุดเชื่อมต่อกับใต้ดินชั้นใต้ดินเนาะพี่น้องต้องบอกเลยว่าการคมนาคมหรือว่าการขนส่ง อ่ามวลชนของกรุงเทพมหานครนี่ครอบคลุมเลยพี่น้องสะดวกสบายมากๆเนาะ ทางน้ำก็มีทางใต้ดินก็มีทางเรือก็มีทางบกก็มี <laughs> ซั่นว่ารถไฟฟ้าก็มีหลายเส้นหลายสายเนาะพี่น้องครอบคลุมกรุงเทพมหานคร มีทั้งสายสีเหลืองสายสีเขียวสายสีใต้ดินสายสีน้ำเงินสีแดงโอ้โหพี่น้องนับบ่ถ้วนเลย หาก เอฟ ซี อยากจะมาล่องเรือชมวิวเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่าวคำจุนมาเนาะอากาศบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนเนาะ ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องบ่าวคำจุนมาเนาะแต่ว่าช่วงเย็นพัดมีแดดออกมาจักหน่อย ถ้าล่องเรือมาจากท่าเรือท่าช้างนี่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วิวกำลังดีเนาะพี่น้องฮอด ไปฮอดไอคอนสยามนี่ก็พอดีงามพอดีถ่าย เพิ่นเปิดไฟห้างสวยงามเนาะ ฝั่งขวามือของบ่าวคำจุนน่ะก็จะเป็น วัดกัลนาวัดกัลยาณมิตรเนาะพี่น้องวัดกัลยาณมิตรเนาะ ต้องบอกเลยว่าการท่องเที่ยวไทยช่วงนี้คึกคื้นมากพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นภายในห้างบ่ว่าจะเป็นบนเรือเนาะ บนเรือก็แน่นเลยจนบ่มีหม้องนั่งเลยเนาะ ท่าเรือต่อไปก็จะเป็น ท่าเรือสะพานพระพุทธยอดฟ้าเนาะพี่น้อง จุดนี้ก็เพิ่นก็ เป็นจุดท่องเที่ยวแลนด์มาร์คอีกสถานที่แห่งหนึ่งเนาะพี่น้องก็คือสะพานพระพุทธยอดฟ้านี่ เพิ่นจะนิยมกันมาถ่ายรูปกันหลายเนาะพี่น้องส่วนหลายบ่าวคำจุนจะสังเกตเห็นเป็น นักศึกษาเนาะพี่น้อง นักศึกษาเพิ่นมักมาถ่ายรูป แบบ อ่าใส่ชุด วิทยาลัยนะพี่น้องรับใบปริญญาเนาะเพิ่นจะมาถ่ายรูปกันอยู่ตรงสะพานพระพุทธยอดฟ้า แล้วก็อยู่ติดกันกับสะพานพระพุทธยอดฟ้าก็จะมี สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเนาะพี่น้อง หากว่าคุณผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้เนาะอยากจะมาเที่ยว สะพานพระพุทธยอดฟ้ากับสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเนาะ ก็สามารถลงอ่าตรงท่าเรือ อ่าสะพานพระพุทธยอดฟ้าได้เลยเนาะพี่น้อง สวยมากพี่น้องนี่ด้านบนอ่าหัวของบ่าวคำจุนนี่ก็จะเป็นอ่าสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเนาะพี่น้องอันนี้น่าจะเป็นเรือบุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้องแต่ว่าบ่าวคำจุนยังบ่เคยขึ้นจักเทื่อดอกหากมีโอกาสจั่งสิขึ้นพี่น้องเอ้ยเงินพร้อมพู้นแหละ <laughs> ตอนนี้ยังจนอยู่เนาะสวยงามมากพี่น้องอันนี้วิ่งอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเนาะจะเห็นวิวตึกสูงหลายเนาะพี่น้องข้างหน้าของบ่าวคำจุนเนาะแล้วก็โดดเด่นก็คือตึกมหานครแล้วก็ไอคอนสยามเนาะพี่น้องอีกสักพักก็จะเป็นท่าเรือกรมเจ้าท่าเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่แวะเนาะบ่มีคนลงแล้วก็บ่มีคนขึ้นเนาะก็จะเลยไปอ่าท่าเรือไอคอนเลยเนาะพี่น้องไอคอนสยามไอคอนสยามนี่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องถือว่าเป็นห้างที่โด่งดังระดับโลกเลยเนาะพี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยต้องได้มาเยี่ยมมายามห้างไอคอนสยามเนาะเพราะว่าเป็นห้างที่สวยงามมากๆพี่น้องตั้งสง่างามฝั่งธนบุรีเนาะตั้งอ่าฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีเนาะหากว่า พี พี เอฟ ซี อยากจะนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาเที่ยวห้างไอคอนสยามก็สามารถนั่งมาได้เนาะพี่น้องมาลงอยู่ที่สถานีสะพานตากสินเนาะแล้วเพิ่นจะมีเรือให้บริการข้ามมายังไอคอนสยามเนาะบ่แน่ใจว่าช่วงนี้เพิ่นเก็บค่าบริการหรือยังเนาะแต่ก่อนเพิ่นให้บริการฟรีเนาะปัจจุบันเพิ่นอาจจะเก็บค่าบริการก็มีเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่าวจุนบ่ได้นั่งเรือเนาะบ่ได้นั่งเรือข้ามฟากเนาะพี่น้องบ่าวคำจุนมารอบนะกะบ่าวคำจุนนั่งอ่าสายสีรถไฟฟ้า บี ที เอส นี่แหละพี่น้องมาลงอยู่ที่อ่ากรุงธนบุรีเนาะแล้วก็ต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสายสีทอง <laughs> สายสีทองมาห้างไอคอนสยามเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากเที่ยวแบบชมวิวเน้นวิวก็แนะนำให้ลงอ่าสถานีสะพานตากสินเนาะพี่น้องล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามฝั่งมากะเราจะเห็นวิวด้านหน้าของห้างไอคอนสยามสวยมากๆพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจุนสิจะถ่ายให้เบิ่งนี่จักหน่อยนี่สวยจริงๆพี่น้องเอ้ยสีเหลืองทองทั้งห้างเลยเนาะ นี่เนาะพี่น้อง เรือธงสีฟ้านี่วิ่งจากท่าเรือสาทรไปนู่นนี่น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งเนาะพี่น้อง ถ้าว่าความจุนบอกเวลาบ่ผิดเนาะ น่าจะประมาณทุ่มหนึ่ง โอ้โห เรือบุฟเฟ่พี่น้องสวยมากๆ สำหรับเรือบุฟเฟ่นี้เป็นเรือที่แบบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมักใช้บริการมากพี่น้อง เท่าที่บ่าวคำจุนสังเกตเห็นแต่ละรอบแน่นทุกลำเลยเนาะ นี่สวยมากพี่น้องนี่เนาะ เปิดเปิดไฟ ชมวิวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ก็ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง เวลาทุ่มหนึ่ง มาถึงไอคอนสยามนี่ ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนสีสันเลยพี่น้อง สวยงามจริงๆ เรือเพิ่นก็จะไปจอดตรงด้านหน้าห้างไอคอนสยามเลยเนาะ เพราะว่าเป็นท่าเรือไอคอนสยาม นี่สวยมากพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคลิปนี้บ่าวคำจุนบ่ได้พาเดินในห้างเนาะพี่น้องเนาะ หากว่า พี พี เอฟ ซี อยากจะชมคลิปเดินห้างไอคอนสยามก็สามารถเบิ่งคลิปที่บ่าวคำจุนลงมื้อวานนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าคลิปก่อนๆ เพราะว่าบ่าวคำจุนเข้าไปถ่ายในห้างแล้วเนาะ กะคลิปนี้บ่าวคำจุนก็พาล่องเรือชมวิวเนาะพี่น้องจากแม่น้ำ ล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะสองฝั่งอ่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาชมความสวยงามความอลังการของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ชาวต่างชาติมาเห็นก็ต้องหลงไหลเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนทำคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องกำลังใจที่ดีคือจากพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะกะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะพบกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ